ผู้รอดชีวิตธรรมดาต้องวิ่งหนีฆาตกรสุดแปลกกับพลังสุดโหดของมันผมจะสู้ฆาตกรแบบนั้นได้จริงเหรอติดตามได้ใน24 ตอนใน Forsaken จะเป็นยังไงไปดูเปิดคลิปมาผมเริ่มต้นด้วยการเล่นไอตัว noob เหลืองนี่ทันทีโอเคสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นไอ map เวรนี่ผมจะอธิบายคร่าวๆก็แล้วกันมันจะมีเวลาอยู่ข้างบนหัวเราให้เราเอาชีวิตให้รอดภารกิจของเราก็มีหลักง่ายๆคือปั่นไฟเติมแสงสว่างให้ใจส่องแสงซึ่งเกมปั่นไฟก็จะปวดหัวนิดหน่อยไม่ให้เชื่อมโยงตัวเลขเวรนี่แต่ไม่เป็นไรผมตั้งใจเรียนทำให้การเชื่อมโยงตัวเลขเวรนี่ไม่ใช่ปัญหานะผมก็ต้องหนีฆาตกรไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหนีไม่พ้นก็จะโดนมาไล่หวดแบบนี้และผมด้วยความเป็นมือใหม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรในตาแรกผมโดนฆาตกรหวดจนตายอ้ายรอเริ่มตามายาวไปครับในระหว่างนั้นเองผมก็ไล่ดูเพื่อนในเซิร์ฟกันหน่อยว่าเขาเล่นกันยังไงปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้วิ่งไล่วิ่งหนีฆาตกรอะไรกันขนาดนั้นพยายามหลบแอบๆซ่อนๆซะด้วยซ้ำเดี๋ยวไอ้เวรเนี่ยมีมีดฟันฆาตกรด้วยเหรอโอ้มันตัวเวรอะไรฟะนั่นนะแต่ถึงจะบอกว่าหมาหมู่มันน่ากลัวแต่ผู้แข็งแกร่งก็ชนะหมาหมู่ได้อยู่ดีทำให้ในตานี้ฆาตกรก็ชนะไปต่อมาในตาที่2ครั้งนี้ผมลองเลือกตัวใหม่บ้างนิดหน่อยมันมีตัวฟรี3ตัวให้ผมเลือกมีไอเด็กกินไก่นี่แล้วก็ไอหนุ่มทรงพิซซ่าผมลองเอาไอเด็กกินไก่นี่ก่อนเพราะหน้าตามันดูกวนตีนดีส่วนไอพิซซ่านี่ไว้หลังเลยครับดูท่าจะกากแน่นอนมันก็มีคู่มือเขียนอยู่นะแต่ภาษาอังกฤษล้วนอย่างนี้ผมก็ขอบายและเมื่อเกมได้เริ่มขึ้นผมไม่ชักช้ารีรอรีบวิ่งไปหาเครื่องปั่นไฟเลยทันทีแก้ไขปริศนาเครื่องปั่นไฟไปให้เรื่อยผมต้องแก้ให้ผ่านให้ได้3รอบแก้เครื่องปั่นไฟไปคอยระแวงไปว่าฆาตกรมันจะมาใกล้ผมหรือยังและระหว่างกำลังแก้อันที่3อยู่ดีๆฆาตกรก็วิ่งมาผมไม่รีรอเห็นว่าไอ้ตัวนี้มี skill การฟันจึงไม่ชักช้ารีบหยิบมีดขึ้นมาแทงฆาตกรเลยอย่างไวทำให้ผมหนีออกมาได้ส่วนไอ้ skill ที่2 skill ไก่ทอดนี่ผมไม่รู้คืออะไรลองกดไปมันเหมือนเป็นการกินไก่แต่ก็แค่นั้นครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะที่ผมหลบฆาตกรอยู่นั้นผมก็ได้แต่ด้อมๆมองๆว่าฆาตกรไปหรือยังเมื่อไปแล้วผมไม่รีรอรีบมาแก้เครื่องปั่นไฟต่อจนเสร็จแล้วฆาตกรมันก็วิ่งกลับมาไล่ผมอีกครั้งผมวิ่งจุกไปด้วยความสามารถที่เคยเล่น Dead by มาก่อนแต่นั้นก็ยังไม่สามารถหนีได้ทันและก็เรียบร้อยผมโดนจัดการลาบเป็นนาดกองโอ้แล้วตัวเวนี่มันตัวเวอะไรฟะนั่นเนี่ยไอ้หนูนี่มันหนีจุกไปจุกมาคอยหลบฆาตกรไปเรื่อยวางกับดักจนกระทั่งไอ้หนูนี่ชนะมาได้เป็นคนเดียวที่รอดออกมามาต่อกันในตาต่อไปดีกว่าครั้งนี้ผมอยากลอยตัวพิซซ่านี่บ้างเพื่อมันอาจจะโหดก็ได้และฆาตกรรอบนี้คือจอห์นโดหน้าตามันเหมือนคาเนกิเลยในเรื่องตกจะกลัวนะเผื่อใครยังไม่เคยดูเริ่มต้นถึงผมก็ตามเคยซุ่มๆมองๆดูว่าฆาตกรอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าพร้อมแอบเอาจังหวะนั้นรอยมาปั่นไฟเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องต่อไปผมรีบเดินมาช่วยเพื่อนอย่างไวมาลอง skill แรกกันดีกว่า skill แรกมันเป็นการโยนพิซซ่าซึ่งได้เพื่อนกินเมื่อเพื่อนมันจะหิวเลือดด้วยเว้ยนี่เป็นตัว support ชัดๆให้ในไม่ช้าไม่นานมันฆาตกรมาอยู่ใกล้ผมผมกด skill E มันให้ผมวิ่งไวแบบขั้น3ว้ มันวิ่งไวโคตรเลย และเครื่องปั่นไฟก็ครบหมดทุกเครื่องแล้วต่อจากนั้นผมก็ทำได้แค่หนีไปเรื่อยๆครับแค่พยายามไม่ให้โดนฆาตกรฆ่าก็พอผมเดินพยายามหลบไปหลบมาฆาตกรมาใกล้กด skill E วิ่งหนีอย่างไวซึ่งมันก็หนีได้ทันแล้วก็ไอ้หนูนี่ที่ทำท่าทางว่าจะมาขอพิซซ่ากินจากผมผมก็เลยโยนให้ชิ้นหนึ่งซึ่งดูเหมือนฆาตกรตาที่จะกลางไม่ใช่น้อยทำให้มีผู้รอดชีวิตออกมาเพียบและหนึ่งในนั้นก็เป็นผมต่อกันมาในตาที่4ตานี้ไม่มีอะไรมากครับผมยังเล่นไอ้หนุ่มโซพิซซ่าเหมือนเดิมพยายามไล่ซุ่มปั่นไฟวนไปวนมาเพื่อให้แสงสว่างแก่ map แต่เมืองครั้งนี้ผมจะหลบหนีดีใจฆาตกรมันไม่เจอผมเลยสักครั้งทำให้ในสุดท้ายผมก็กลายเป็นผู้ที่รอดชีวิตออกมาต่อมาในตาที่5ตานี้ฆาตกรคือครูคิดแต่ผมก็ยังคงเล่นเด็กส่งพิซซ่าเหมือนเดิมในช่วงของต้นเกมผมก็ไล่ปั่นไฟไปเรื่อยๆครั้งนี้ผมพยายามเดินเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้แต่ในไม่ช้าไม่นานด้วยความโง่งมงายผมก็หลงเพื่อนอีกแล้วเฮ้ยแล้วเดินเดินอยู่ผมโดนไปอะไรฟะเนี่ยชิแล้วผมไม่สามารถกินพิซซ่าที่ตัวเองโยนได้ด้วยเหรอผมก็เจ็บเป็นเหมือนกันและเมื่อผมเป็นเพื่อนโดนตีผมที่เป็นเด็กส่งพิซซ่าก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยเพื่อนจะเอาพิซซ่าไปโยนให้เพื่อนกินเพื่อจะได้หิวเลือดผมหาจังหวะโยนพิซซ่าให้เพื่อนแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวฆาตกรมันอยู่ใกล้เกินไปผมก็ให้เดินกลับมาแล้วก็โง่ซ้ำสองเหมือนกับที่โดนฉลอกอีกครั้งผมโดนไอ้บอเวนนี่อีกแล้วมันคือบอเวนอะไรกันฟะแล้วเวลาค่อยๆหมดลงค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเวลาหมดผมกลายเป็นผู้รอดชีวิตอีกครั้งตาที่6ครั้งนี้ผมได้เงินมาผมลองซื้อตัวใหม่ตอนแรกผมก็เลือกอยู่นานเลยมาผมเลือกไอ้เกต1137นี่ผมจำได้ว่ามันเคยมีการ์ตูนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วมันนานแล้วอ่ะเพราะกับความสามารถ3อย่างที่ได้มามี skill บล็อก skill พุ่งผมเดาว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับการต่อยฆาตกรแน่ๆตอนแรกผมยังไม่ทำอะไรมากนั่งปั่นไฟไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ดีก็เฮ้ยผมโดนไฟจากไหนอ่ะแล้วก็นั่นไงผมเป็นฆาตกรอยู่ตรงนั้นล่ำลายด้วยความที่ผมเป็นทหารชาติกาผมอยากจะไปช่วยเพื่อนลงมากระโดดลางแยงมาเดินเข้าใส่ผมก็เลยกดบล็อกได้ไว้ครั้งหนึ่งพอหลังจากเห็นว่ามี skill แยกร่างด้วยผมก็ไม่อยากซาแล้วกลับมาปั่นไฟแบบเนียนๆต่อดีกว่าและเดินลงมาใต้ดินผมเจอเครื่องมือปฐมพยาบาลก็เลยจับปฐมพยาบาลตัวเองนิดหน่อยต่อมาผมพยายามรักษาระยะห่างกับไอ้ฆาตกรเวรนี่ไว้เพื่อที่มันจะได้ไม่มาฆ่าผมแต่ในจังหวะสุดท้ายดูเหมือนผมจะเริ่มโดนไล่แต่ไม่รู้ว่านี่มิตรภาพหรืออะไรมีเพื่อนมาช่วยผมต่อยฆาตกรให้ว้าวผมอยากทำแบบนั้นได้บ้างจังแต่ skill R ผมมันล็อกอ่ะผมไม่รู้จะใช้มันยังไงซึ่งดูเหมือนครั้งนี้จะเจอกับอะไรที่ผมไม่เคยเจอคือเพื่อนในสุดเขาพยายามช่วยกันต่อยคนละหมัดสองหมัดผมก็พยายามพุ่งเข้าใส่ฆาตกรให้มัน stun จนกระทั่งในที่สุดเราทั้งสามที่ช่วยกันก็รอดมาได้ต่อมาตาที่7ตานี้แปลกหน่อยผมไม่เริ่มเล่นเป็นฆาตกรจะว่าไปฆาตกรผมมาทำอะไรได้วะผมดูความสามารถแล้วมันคือการฟันนั่นแหละครับทุกๆ skill เมื่อเกิดมาถึงทำไมผมเจอพวกผู้เล่นนี่มันยืนกันเพียบเลยฟ้ามันทำท่าเหมือนจะไม่กลัวผมเลยผมเข้าไปฟันมันก็ปั่นไฟแบบชิวๆเฉยแถมไม่พอยังมีต่อยสวนผมอีกไอตัวโลไอ้นั่นมันคือตัวแวอะไร วะผมไม่รู้ทำไมไอ้หนูพวกนี้มันมีอาวุธกันครบไม้ครบมือมันผัดกันมาต่อยผมคนละทีสองทีแต่ผมก็ไม่ยอมให้มันต่อยผมอย่างเดียวหรอกผมพยายามสวนกลับไปเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยจะเข้ามันสักเท่าไหร่มันต่อยผมคนละหมัดแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็วิ่งเข้ามาต่อยผมไอ้วนๆอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งผมก็ไม่เลิกพยายามครับไล่ฟันไล่ฟันค่อยๆเก็บทีละตัวตอนแรกก็ดูเหมือนเวลาจะใกล้หมดแต่ได้ปาฏิหาริย์หรืออะไรผมฟันคนตายได้เวลาบวกกับ30วิผมก็ไล่ฟันตัวที่เหลือต่อผมค่อยๆไล่ฟันทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งในสุดผมก็เก็บครบได้หมดทุกคนบอกตามตรงตอนแรกผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าผมจะสามารถเก็บได้ทุกคนเพราะว่าตอนต้นเกมมันล่อต่อยผมซะยับผมนึกว่าผมจะแพ้ซะแล้วนะเนี่ยมาในตาที่8ครั้งนี้ผมได้ trick จากตาที่แล้วมาแล้วผมรู้แล้วครับว่ามันควรต้องเล่นยังไงเราต้องพยายามเข้าไปลุมฆาตกรผมก็เล่นแบบที่ผมโดนตายแล้วไปลุมฆาตกรปล่อย skill ไล่ต่อยมันใช่แต่ผมได้เข้าใจว่า skill R ผมนี่มันทำงานยังไงคือผมต้องบล็อกให้โดนแล้วผมจะสามารถใส่หมัดได้เว้ยแต่มือผมจะเป็นมือใหม่ผมปกป้องเพื่อนจนตัวผมก็เจ็บหนักอยู่ตอนแรกก็ดูมันจะชนะแล้วแต่ไม่รู้เพื่อนคนไหนของเราพลาดท่าให้ฆาตกรเวลาเลยเพิ่มมา30วิผมว่าสถานการณ์เริ่มย่ำแย่เราเริ่มต่อสู้กับมันไม่ไหวเวลาที่ใกล้จะหมดมันก็ไม่หมดสักทีมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในตอนท้ายผมไม่เริ่มสู้กับฆาตกรแล้วพยายามหนีสุดความสามารถสะบักสะบอมเอากาสุดท้ายก็เหลือรอดมา3คนต่อมาตาที่9ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมพยายามไล่ต่อยฆาตกรแต่ดูเหมือนความเป็นฮีโร่ของผมจะมากเกินไปหน่อยไปช่วยเขาตัวเองลำบากผมไปช่วยเพื่อนจนผมเองพลาดท่าตายมาในที่สุดแท้ๆตอนแรกว่าจะเทแต่ก็อาจจะยังนะในตาที่10ผมเล่นเหมือนเดิมผมโชว์โง่อีกแล้วผมไปช่วยเพื่อนจนตัวตายเว้ยเอ้ยผมจะเลิกช่วยคนอื่นแล้วครับเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไม่น่าอยากรอเลยกูต่อมาตาที่11ตอนแรกผมก็พยายามจะไปช่วยคนอื่นแล้วไล่ปั่นไฟแล้วก็เอาตัวเองให้รอดแต่ดูเหมือนความเป็นทหารในตัวผมมันทำให้ผมทนไม่ไหวจริงผมพุ่งตัวเข้าไปช่วยเพื่อนเหมือนอาหวังที่เข้าไปช่วยเธอสุดท้ายผมก็โดนจัดการมาตายครับแล้วผมไม่คิดว่าผมคงต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะเขาเล่นไอ้ตัวเวนนี่แล้วผมรู้สึกอยากช่วยเหลือคนแต่ดูเหมือนตังค์ที่ผมมีตอนนี้จะไม่พอผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินไงแคปลูกสิ่งที่ผมอยากเติมทักไปหาร้าน LAWA BUX บอกว่าเติมหน่อยครับแบบ Forsaken รอเขาตอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะส่งลิงก์ส่งราคาอะไรมาให้ผมไอ้ว่าจังหวะนั้นตัดภาพไปเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากเติมทักไปหาร้าน LAWA BUX ได้เลยเมื่อตัดภาพมาผมได้ตังค์มาเรียบร้อยยืนช้อปปิ้งเลือกตัวที่ต้องการผมเลือกอยู่นานจนกระทั่งผมไปสะดุดตากับไอพ่อมดนี่ความสามารถนะผมไม่ได้อ่านหรอกครับแต่ผมชอบหน้าตามันดีมันดูเท่โคตรเลยผมก็เลยจัดมาเลยหนึ่งตัวพร้อมกับฆาตกรตัวใหม่ด้วยดูเหมือนผมไม่ชอบไอ้จอห์นโดนี่สุดแล้วล่ะมันดูเท่ดีพี่ชอบและเกมที่12ก็ได้เริ่มพอกับครั้งนี้ผมได้เป็นฆาตกรเลยไอ้ผมคิดในใจว่าเอาแล้วไงเล่นก็ไม่เป็นซะด้วยเด้ผมคนลอง skill ดู skill Q มันเหมือนเป็นการสร้างกำแพงหนามขึ้นมาส่วน skill E เป็นการกระทืบเท้าที่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่การคลิกเนี่ยมันก็เหมือนเดิมครับไล่ตบไล่ตบพอพยายามเดินไล่ตบไปเรื่อยๆฆ่าได้บางหนึ่งคนเพราะกับไอ้หนูนี่ทำไมไม่รู้มันยืน AFK แล้วก็เฮ้ยเวอะไรป้อมปราการปืนเหรอแล้วก็ skill ulti ที่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรกดไปดูเหมือนผมจะเห็นทุกคนในเกมเล่นไปเล่นมาผมพบความสามารถใหม่ของไอ้แท่งน้ำนี่คือผมสามารถบังคับทิศทางของมันได้ด้วยโว้ของโคตรดีแต่ถ้าบังคับทิศทางผิดมันก็จะติดแบบนี้เว้ยเอ้ยผมเดินไล่หวดผู้รอดชีวิตแต่ละคนไปเรื่อยๆพยายามใช้หนามดักไปโอ้ทางนี้ผมแม่นจัดผมปล่อยหนามโดนแล้วมันก็ตายด้วยจนกระทั่งในไม่ช้าไม่นานเหลือผู้รอดชีวิตอยู่แค่หนึ่งคนไอ้โนนี่มันวิ่งอย่างไวผมก็พยายามเดินไล่ฆ่ามันไปครับแต่มันวิ่งหนีผมได้อย่างไวอ่ะแต่ด้วยความพยายามของผมผมก็สวกใส่มันและผมก็กลายเป็นผู้ชนะมันในที่สุดต่อมาตาที่3ครั้งนี้ถึงครั้งนี้ผมจะได้ลองตัวผู้รอดชีวิตใหม่ของผมสักทีผมอ่านดูคร่าวๆแล้วตัวเวนี่ความสามารถดีใช้ได้คืออย่างน้อยฆาตกรมันก็จะไม่รู้ว่าผมเดินอยู่เพราะว่ามันบินส่วน skill มันจะเป็นการไล่เวผมก็งงเหมือนกันมันไล่เวใส่เพื่อนผมแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ส่วน skill E ล่ะเป็นเหมือนการปล่อยสายฟ้าแต่ผมไม่เห็นจะปล่อยโดนเลยและด้วยความโง่กับงงของเด็กที่ไม่ยอมอ่าน skill มาทำให้ในครั้งนี้ผมก็ตายครับตายเร็วด้วยเวนเอ้ยในตาที่14ครั้งนี้ผมพยายามอ่าน skill มากขึ้นแล้วล่ะผมไม่อยากเล่นโง่เหมือนเดิมจริงไอตัวนักพนันนี่ก็น่าสนใจแต่ไว้ก่อนผมเจอตัวอื่นน่าสนใจเพิ่มก่อนก็ได้มาลองกันใหม่ในช่วงต้นเกมผมก็ไล่ปั่นไฟไปเรื่อยแก้ไขปริศนาเชิงตัวเลขผมเข้าใจวิธีการเล่นไอตัวเวนนี่แล้วคือตัวเราวิ่งค่อนข้างเร็วครับผมก็เลยปล่อยสายฟ้าช็อตฆาตกรกด skill โล่ให้เพื่อนเพื่อนผมจะวิ่งเร็วขึ้นมันเป็นเหมือนประมาณตัว support เพื่อนอะไรเทือกนั้นโว้แล้วผมก็คอยไล่ดูเพื่อนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือพอปล่อย skill ให้ทั้ง stun ฆาตกรทั้งทำให้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้นโว้ของโคตรดีนี่มันตัว support แบบชัดๆแต่ตัวเวนี่อย่าให้ได้พาดูฆาตกรไล่เชียวละครับแม่มหนีแทบไม่พ้นหรือไม่ผมก็กากเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดของไอ้ฆาตกรที่ผมเจอตอนนี้คือเวลาโดน skill มันต้องมานั่งไล่กดเพราะตอนแรกที่ผมดูเหมือนจะไปได้ดีผมพลาดท่าโดน skill มันครั้งเดียวเท่านั้นผมโดนฆาตกรไล่จนตายต่อมาตายที่15ครั้งนี้ผมพยายาม save ตัวเองมากขึ้นค่อยๆไล่ช่วยเพื่อนจากมุมไกลๆไม่เข้าไปใกล้ฆาตกรเท่าไหร่เพราะ skill ผมมันค่อนข้างไกลอยู่และเมื่อเห็นฆาตกรวิ่งไล่เพื่อนเมื่อไหร่ผมก็เสกสายฟ้าไปช็อตฆาตกรทันทีให้เพื่อนผมสามารถรอดมาได้โว้เอาจริงเล่นเป็นตัวนี้มันก็ดีใช้ได้ครับผมทำอย่างนั้นอยู่นานจนกระทั่งในที่สุดก็จบเกมถึงจะมีหลายคนที่ผมช่วยไม่ได้แต่ก็ยังรอดได้มาตั้ง3คนแน่ตาที่16ช่วงต้นเกมผมเริ่มปั่นไฟเหมือนเดิมแต่เหมือนผมไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงฆาตกรมาหรืออะไรผมโดนฆาตกรไล่หัวแป๊บเดียวผมก็ตายเว้ยเฮ้ยพอก็กลับมาด้วยความอยากลองหลายตัวก็เลยลองซื้อตัวใหม่ตัวต่อไปที่ผมซื้อคือ Builder Man นักสร้างไม่รู้หรอกว่าทำอะไรได้ความสามารถผมก็ไม่อ่านเดี๋ยวไว้ไปลองเล่นในเกมเลยทีเดียวก็แล้วกันต่อมาในตาที่17ครั้งนี้ผมได้เป็นฆาตกรแล้วอีกครั้งผมเริ่มไม่ชอบไอ้ฆาตกรเวนี่เอาซะแล้วเลยพอเจอด่านที่มันมีเนินเย เยอะๆมาเล่นยาโคตรไอ้ skill หนามเวรนี่มันปล่อยไม่ค่อยขึ้นส่วน skill E นี่ดูเหมือนผมจะเข้าใจมากขึ้นแล้วครับคือมันจะวางตาประทับไว้ถ้าใครเดินมาเหยียบก็จะโดน skill ของผมและครั้งนี้ไม่รู้ผู้รอดชีวิตเขาเล่นกันอีท่าไหนมันยิงกระจายกันโคตรเลยกับผมจะฆ่าได้แต่ละตัวล่อเอาซะผมฆ่าแทบไม่ได้ถ้าจนกระทั่งในที่สุดก็เรียบร้อยผมก็แพ้มาตาที่18ผมจับ Builderman ตัวใหม่ของผมมาลองเล่นดูผมว่าไอ้หนูนี่มันต้องเป็น skill เกี่ยวกับการสร้างแน่เลยเริ่มต้นมาไม่ใช่รอเริ่มต้นด้วยการปั่นไฟทันทีและในไม่ช้าไม่นานดูเหมือนฆาตกรจะไหวตัวทันมารีบเดินมาอย่างไวผมในจังหวะนั้นเองลองกด skill ดู skill Q มันเป็นการตั้งป้อมปืนจีแต่เสียดายที่ฆาตกรเวรนั้นมันไม่ได้เข้ามาในระยะผมที่รู้สึกว่าเมื่ออยู่ในระยะป้อมปืนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็เลยกลับมาปั่นไฟกันต่อจนกระทั่งปั่นเสร็จได้หนึ่งเครื่องฆาตกรมันก็วิ่งเข้ามาจริงๆผมพยายามวิ่งวนหลบในเขตที่ผมสร้างป้อมปืนไว้แต่ดูเหมือนมันจะไล่ผมจนกระทั่งอยู่ดีอ้าวเฮ้ยไม่หายไปไหนฟะนั่นน่ะไม่รู้อะไรยังไงแล้วตั้งป้อมปืนเพิ่มแล้วกันในระหว่างที่กำลังทุบป้อมปืนอยู่ฆาตกรเวรนี่ก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้ผมเลยต้องมาตั้งตัวใหม่เริ่มปั่นไฟกันก่อนรอ skill cooldown เสร็จจะได้ตั้งป้อมปืนเพิ่มไอ้เอ้ยดีไม่รู้ฆาตกรเวรนี่มาจากไหนอีกแล้วครั้งนี้ผมอยู่ในห้องปิดตายผมพยายามจุกหลบอย่างเต็มที่โอ้โหจนกระทั่งที่สุดผมก็หนีมาทันจนได้ครับตั้งป้อมปืนดักไว้เลยอย่างไวผมก็วิ่งหนีออกมาฆาตกรเวรนี่มันก็พยายามไล่ผมมาโดนป้อมปืนผมยิงมาเสียเวลาในการทุบป้อมผมสุดท้ายผมก็รอดมาได้และบอกตามตรงว่าไอ้หนูนี่ไม่ค่อยเร้าใจผมสักเท่าไหร่ผมก็เลยพยายามจะหาตัวใหม่มาลองเล่น2ครั้งเด้อเงาตาย2ครั้งผมเดาว่าไอ้หนูนี่ต้องมีความสามารถในการชุบชีวิตแน่นอนก็เลยลองซื้อมาเล่นดูเมื่อเข้ามาถึงยังไม่ทันไรผมก็เจอฆาตกรแล้ว skill แรกเหมือนเป็นการใช้มีดแทงแต่ฆาตกรมันก็เหมือนจะไม่ได้ stun และผมโดนไล่ผมไม่รู้ผมกด skill อะไรมั่วๆกด skill R ไปไม่รู้ตัวผมมันจะบูชายัญหรือทำสัญลักษณ์อะไรไว้ที่พื้นแต่ผมน่าจะโง่เองที่กด skill ต่อหน้าฆาตกรแบบนี้ผมก็เลยโดนฆ่าตายแบบโง่ๆมาตัดไม้ตาย20ผมลองกันใหม่ผมจะไม่ยอมให้ผมเล่นตายแบบโง่ๆแน่นอนมันเขินนะเฮ้ยตอน skill E ดูเหมือน skill นี้เมื่อผมอยู่ห่างฆาตกรมันจะเห็นผมแบบน้อยแบบน้อยมากอะน่าจะเอาไว้สำหรับการแอบอะไรประมาณนั้นครับตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวที่แบบว่าเป็น assassin คอยแอบอะไรแบบเนี้ยแต่ผมก็เดินโง่ไปโดน skill ของไอ้จอโดนี่จนได้ตอนแรกผมก็เดินมาจะรู้ตัวแล้วผมอยู่ตรงนี้แต่ดูเหมือนมันจะไม่ลงมาผมเห็นเพื่อนเดินลากฆาตกรลงมาจึงว่าชักช้ารีรอกด skill L ที่ครับรออะไรเฮ้ยดูเหมือนมันจะไม่เห็นผมจริงมันเดินหาผมไปเลยจังหวะนั้นเองผมก็เลยเดินสวนหนีออกมาทันทีเขาก็มาไล่ปั่นไฟและไปเอามาเพื่อนในเกมกับผมก็ตายหาหมดแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวผมจึงทำการหนีแบบหัวซุกหัวซุนเลยครับจังหวะนี้พยายามแอบให้ได้มากสุดกด skill E ไม่ให้มันรู้แต่เวลาค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงเรื่อยๆเหลือแค่ผมกับฆาตกรผมเห็นมันอยู่ข้างหน้าตอนแรกผมก็พยายามแอบแล้วแต่ดูว่าผมจะประมาทเกินไปหน่อยมันเข้ามาข้างหลังผ มแล้วก็เรียบร้อยผมโดนมาจัดการจนได้และผมไม่รู้โง่อะไรซ้ำสองไปกด skill E ทำเวรอะไรฟาร์มมันก็วิ่งช้าดิก็เลยตายครับต่อมาตายที่21ผมยังไม่ล้มเลิกกับการฝึกเล่นตัวเวนี่ให้คล่องแม้ผมจะเริ่มคล่องมากขึ้นแล้วครั้งนี้เจอฆาตกรก็เอามีดไล่แทงถ้าผมยังไม่พร้อมสู้ก็แค่กด skill E ค่อยๆหลบย่องไปแล้วก็จิ้มถ้าถึงผมจะเก่งขึ้นยังไงก็ยังไม่สามารถชนะใจเธออยู่ดีขนาดผมแอบแล้วไอ้หนูนี่มันยังฟันผมได้เว้ยเอ้ยต่อมาตาย22ครั้งนี้ผมได้เป็นฆาตกรอีกครั้งใช่และด้วยประสบการณ์มากมายจากการที่เป็นฆาตกรแล้วตอนนี้ผมรู้ว่าฆาตกรมันควรเล่นยังไงมาถึงตอนแรกผมฆ่าใครได้ผมเริ่มฆ่าก่อนเลยผมพยายามใช้ skill หนามเวรนี่คุมบริเวณไว้ให้ผู้รอดชีวิตหนีไม่พ้นเพราะว่าสุดท้ายมันหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องเดินกลับมาหาผมแล้วก็เรียบร้อยครับตัวแรกโดนผมจัดการได้โดยง่ายผมวิ่งไล่หาเหยื่อตัวที่2ต่อไปทันทีมันแอบซ่อนอยู่ข้างบ้านแต่มันก็ยังไม่หนีผมพ้นผมโดนปาอะไรใส่ไม่รู้ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อผมไล่แทงไล่ฟันไปเรื่อยแต่ต่อให้มันจะหนีผมแค่ไหนด้วยความแม่นของผมควบคุม skill หนามนี่ตัวปิดกั้นทางเดินมันได้สุดท้ายผมก็บีบบังคับให้มันเดินกลับมาหาผมได้อยู่ดีแต่ผมไม่สามารถบีบบังคับให้เดินกลับมาหาผมได้อีกแล้วแล้วก็เรียบร้อยตัวที่2ไล่ฟันตัวที่3ต่อไปและบอกตามตัวว่าครั้งนี้ผมน่าจะฟลุกครับปล่อย skill หนามโดนแล้วมันก็ตายเลยผมก็มาวาง skill บอร์ดไว้ใกล้ๆเครื่องปั่นไฟที่ยังปั่นไม่เสร็จพอคิดว่ายังไงไอ้หนูพวกนี้ต้องเดินกลับมาแน่ๆก็สแกนดูเจอหนูที่2ตัวผมปล่อย skill หนามไปโดน1ตัวมาวิ่งหนีกันไป2ทางแต่มีตัวหนึ่งเข้าทางผมผมจึงไล่กระซวกมันทันทีพอก็เรียบร้อยจัดการได้เพิ่มอีกหนึ่งวางบอดักนี่ไว้เพราะผมคิดว่ายังไงมันตอนเดินมาแน่ๆและคราวนี้ผมปล่อย skill ไปแบบมั่วๆน่าจะฟลุกจริงๆครับผมโดนเฉยแต่ตอนแรกผมก็เห็นว่ามันเหลือตัวเดียวแล้วผมวิ่งไล่ตามมันแต่ไอ้หนูนี่เป็นเด็กของพิซซ่ามันก็วิ่งไวโคตรวิ่งไวไม่เท่าไหร่ step มันดันพิ้วอีกผมปล่อย skill หนามไปเท่าไหร่ก็ไม่โดนมาสักทีผมก็พยายามกด skill วางบอทิ้งไว้เผื่อมันจะเดินมาโดนแต่ยังไงสุดท้ายผมก็วิ่งไล่ตามมันจนทางก็เลยกระซวกแต่เกมก็ยังไม่จบตอนแรกผมก็นึกผมฆ่าหมดแล้วแต่มันก็เหลือไอ้หนูนั่นอีกตัวมันวิ่งหนีผมอย่างไวผมก็พยายามวางบอดักไว้ตามเคยผมคิดว่าสักพักหนึ่งมันต้องวิ่งมาโดนบอผมแน่ๆแล้วผมเห็นมันอยู่ข้างหน้าแล้วครับผมก็เลยหลอกว่าผมจะวิ่งไปอีกทางแล้วผมก็วิ่งกลับมาทางเดิมเนี่ย step ฆาตกรผมฟันไปหนึ่งทีมันวิ่งหนีผมผมพยายามใช้ skill หนามกวาดล้อมมันจนกระทั่งในที่สุดกับดักผมมันก็ได้ผลมันไปเหยียบกับดักผมจนได้จนกระทั่งมันเดินช้าแล้วผมก็แทงมันเป็นตัวสุดท้ายทำให้ชัยชนะก็ตกเป็นของผมอีกครั้งต่อมาตาที่3ผมเริ่มเลิกความพยายามในการเล่นไอตัว Assassin เวนอะไรนั่นแล้วผมก็มาเล่นต่อของชายชาติกล้าของผมต่อดีกว่าว่าผมโคตรชอบ skill ที่มันต่อยฆาตกรเลยครับเพราะว่าครั้งนี้ผมโดนฆาตกรไล่แต่ผมก็ต่อยมันไปสักหนึ่งมาจนมันไม่ไล่ผมต่อเท่านั้นไม่พอผมยังวิ่งไล่ช่วยเพื่อนได้อีกแต่ดูเหมือนความช่วยเหลือของเราจะกลายเป็นความชิบหายตามเคยผมช่วยคนอื่นมาเกินไปจนกระทั่งผมโดนฟันคอ เว้ยเลยและต่อมาตา24ผมยังชอบเป็นตัวเวนี่เหมือนเคยผมยังกลับมาเล่นมันอีกครั้งเพราะว่าตัวที่ผมเล่นมาทั้งหมดผมชอบเป็นตัวเวนี่สุดแล้วแหละครับมันมี skill หมัดต่อยที่โคตรดีและ UAD ผมโดนฆาตกรวิ่งเข้ามาหาผมผมกดบล็อกหนึ่งครั้งพร้อมจังหวะนั้นรีบปล่อยหมัดสวนทันทีมัน stun ผมก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาและแน่นอนครับมันไล่ผมไม่ทันเพราะด้วย step ที่ผมหลบได้อย่างไวว้าวขังโคตรดีนี่แหละตอนที่ผมชอบก็เลยมาสมทบกับเพื่อนลุมกันปั่นไฟต่อและเมื่อเพื่อนผมกำลังรออยู่ผมรีบเดินหาเครื่องปั่นไฟเครื่องต่อไปทันทีและจังหวะนี้ที่ฆาตกรไม่ได้อยู่ใกล้ผมผมปั่นไฟอย่างไวจนกระทั่งมาเสร็จแล้วครับอ๋อแต่ก็กินเวลานานอยู่ว่ะและอยู่ดีก็มีน้ำจากไหนไม่รู้พุ่งมาหาผมแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมผมว่ายมาอยู่ตรงนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นฟ้าไม่รู้ละแต่ผมก็ถือว่ารอดมาแล้วไม่รีรอผมจะเดินหาเครื่องปั่นไฟอีกเครื่องหนึ่งที่เหลือแต่ในระหว่างที่เดินอยู่ดีก็มีหนามจากไหนไม่รู้พุ่งขึ้นมาซึ่งดูเหมือนมันจะยังไม่เห็นผมผมก็เลยวิ่งจุกหลบและจนกระทั่งตอนนี้ดูเหมือนผมจะเหลือคนสุดท้ายผมคิดว่าผมสู้ไปคงตายแน่ๆผมก็เลยพยายามจุกหลบมันขึ้นหลังกระบะหลอกล่อมันคิดว่าผมจะเดินต่อไปแล้วผมก็เดินลงมาทันทีในจังหวะที่มันเข้ามาใกล้ผมผมคิดว่าผมคงไม่รอดแล้วแน่ๆผมตั้งการ์ดเมื่อผมตั้งการ์ดได้ผมรีบสวนหมัดกลับไปเลยอย่างไวแล้วก็วิ่งหนีผมหลบหลังกำแพงหลบไอ้น้ำเวนี่ให้พ้นถ้าผมโดนผมว่าผมมีตายแน่ๆในจังหวะที่มันงงว่าผมอยู่ทางไหนผมรีบวิ่งมาหลบหลังกองสีและเมื่อระยะเริ่มทิ้งห่างดูเหมือนไอ้หนูนี่จะตามตัวผมไม่เจอจนกระทั่งในสุดท้ายเวลาก็หมดแล้วผมก็กลายผู้ชนะผู้รอดเพียงคนเดียวจนกระทั่งและนั่นก็ไม่ทั้งหมดนะ24 ตาใน Forsaken เอาล่ะเดี๋ยวไว้ถ้าเกมนี้มีอัปเดตต่อเมื่อไหร่หรือมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ไว้จะกลับมาเล่นก่อนแล้วกันจะว่าไปมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับพูดจริงแต่คลิปนี้ผมขอ200ไลค์ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye.